ชีวิตเราจะเป็นไปตามนิสัยของเรา นิสัยของเราจะเกิดจากความคิดของเรา ความคิดของเราจะเกิดจากการเลือกของเรา วันนี้เราเลือกอะไร อะไรที่เราเลือกในชีวิตประจำวัน สิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่เราทำซ้ำๆ เพื่อนที่เราคบ งานที่เราทำ สิ่งที่เราฝึกฝน สิ่งที่เราคิดอยู่ตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่เราเป็นในปัจจุบัน เราอาจจะบอกว่าเราคิดดีทำดีพูดดีทำไมไม่ได้ดี แสดงว่าเราอ่ะไม่ได้ดีจริงๆ <laughs> เอาพี่พูดตรงนะ เหมือนพระเหมือนอะไรก็แล้วแต่เหมือนคนหลายๆคนก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าตัวเองดี แต่ทำไมชีวิตมันย่ำแย่ บางทีข้างในเราอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ได้ เราอาจจะตีความหมายมันผิด ดังนั้นวันนี้พี่อยากจะมาแนะนำโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันที่พี่ฝึกมาแล้วหลายๆรอบ ก็คือรอบนี้ก็จะรอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ก็คือปิดคอร์สไปแล้ว แล้วกำลังจะเปิดใหม่ในเร็วๆนี้ พี่จะบอกว่าสิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตพี่ ก็คือพอพี่ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ห้า ปีกว่าๆอย่างต่อเนื่อง จากแม่บ้านธรรมดา ไม่มีศักยภาพ ไม่มีอะไร ไม่มีความมั่นใจ กลายเป็นแม่บ้านที่มีศักยภาพขายของออนไลน์ มีรายได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน แล้วก็สามารถที่จะบริหารเงินบริหารเวลาดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลครอบครัวได้ดี ซึ่งมันต่างกับสมัยก่อน สมัยก่อนพี่ทำงานประจำเนาะ พี่ก็จะ ไปที่งานประจำอะรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างก็จะเหมือนหลายๆคนที่บอกเราว่าต้องทำงานหนัก ต้องทำงานให้ได้เงินเยอะๆ การเสียเงินคืออ่ะสิ่งที่เราต้องแบบเสียใจมันไม่ได้มาต้องทำงานเก็บเงินอะไรต่างๆนะ แต่พอพี่เข้าโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วัน พี่จะเห็นอีกมิติหนึ่ง คือคนที่เขามั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวย คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้บอกเราอย่างนั้น คนที่ประสบความสำเร็จจะบอกให้เราลงทุนอ่ะคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะบอกให้เราหาพรสวรรค์ของตัวเองให้เจอ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะบอกเราว่า แค่วันนี้เราพอใจในสิ่งที่เรามี แล้วเรารู้ว่าเรามีอะไร แล้วเรารู้ว่าเราจะแบ่งปันอะไรให้กับโลกใบนี้ เพราะจริงๆแล้วเราก็อยู่กันไม่นานนะ ไม่เกิน น่าจะเต็มที่ร้อยปีเนาะทุกวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเลือกก็คือเลือกที่จะทำอะไรกับชีวิตตัวเอง เลือกสามียังไง เลือกงานอะไร เลือกที่จะคิดอะไรยังไง เลือกเลือกที่จะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของเรา เลือกจะใช้ชีวิตแบบอุดมสมบูรณ์ เหมือนกับพี่อาจจะมีเงินไม่เยอะ เออเดือนหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นจะขายของออนไลน์ แต่พี่ก็มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าพี่มีกินมีใช้มีเก็บ ไม่ขาดแคลนอิสรภาพพี่ก็มีอยากไปไหนมาไหนพี่ก็ได้ไป แล้วเราไปดูคนที่ร่ำรวยมากๆร้อยล้านพันล้านเคยเป็นอะไรล่ะ นายกหรือเคยเป็นอะไรต่างๆนานา สุดท้ายกลับต้องไปอยู่ในคุกบ้าง กลับต้องไปอยู่ที่คับแคบบ้าง กลับมีชีวิตที่ยากจน หมายถึงว่าจนอิสระ หรือว่าจนความคิด ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบชิลๆเหมือนเรา พี่เห็นแม่บ้านเพื่อนที่โรงเรียนลูกหลายๆคนเขาบางคนไม่มีอาชีพสามีเลี้ยงแต่เขาก็อยู่แบบอุดมสมบูรณ์เขาก็รับจ้างบ้างเล็กๆน้อยๆสามีเลี้ยงบ้างแล้วก็ใช้ชีวิตของเขาแบบอุดมสมบูรณ์อ่ะคือไม่ได้คิดว่าตัวเองขาดแคลนอ่ะเหมือนสมัยตอนเด็กๆที่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราไม่มีอะไรอ่ะตอนเด็กทุกคนล้วนอุดมสมบูรณ์เนาะ เราไม่ได้คิดเลยว่าเราเกิดมาจนมารวยเราไม่ได้ไปเทียบกับใครเลยว่าบ้านคนนั้นรวยบ้านคนนี้เป็นมงเป็นหมอแต่เราไปโรงเรียนแล้วก็คุยกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนไม่ได้เปรียบเทียบกับใครพอไม่ได้เปรียบเทียบกับใครเราก็จะไม่ได้แบบมีชนชั้นไงทุกวันนี้เราจะรู้ว่าคนที่แย่กว่าเรามองไปแย่กว่าเราอีกคนที่สูงกว่าเรามีกว่าเราอะไรกว่าเรามองไปก็มีกว่าเราอีกดังนั้นเราจะอยู่ตรงกลางเสมอโปรแกรมยี่สิบเอ็ดวันนี้ช่วยคุณได้ถ้าใครมีปัญหาการใช้ชีวิตคิดลบเงินไม่มีสุขภาพย่ำแย่พอเราอยู่ในขบวนการของการฝึกความอุดมสมบูรณ์ ฝึกซ้ำๆมันจะกลายเป็นนิสัยแล้วนิสัยนี่แหละมันจะนำพาให้เราไปตามที่เราเป็นพอมันเป็นแล้วอ่ะเราไม่ต้องพยายามอ่ะ
กราบสวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆในห้องฝึก ยี่สิบเอ็ด Day ทุกท่านค่ะ ชื่อภัทราวรรณแดงฤทธิ์ค่ะ ฝึกในรอบนี้ก็เป็นรอบที่ สี่สิบห้า แล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ที่ได้เห็นก็คือความอุดมสมบูรณ์มากมายที่มันอยู่รอบๆตัวเราอะค่ะ แล้วก็การตั้งใจที่ว่าจะรักษาสุขภาพตัวเอง ก็เห็นผลที่ชัดเจนว่าสุขภาพร่างกายดีขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะ ก็โปรแกรมนี้มาทำให้เราได้เข้าถึงโลกภายใน ให้เรามีคำตอบทุกๆอย่างในการดำเนินชีวิตอะค่ะ ก็ถ้าไม่ได้เข้ามาฝึกโปรแกรมนี้ก็คงจะไม่เจอสิ่งดีๆมากมายที่มันอยู่ล้อมรอบตัวเรา แล้วก็ได้เจอขอบพระคุณอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ได้รับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่มันมีอยู่รอบตัวเราเนาะ ประทับใจ ประทับใจเพื่อนๆ แล้วก็ประทับใจโปรแกรมที่ว่าพอเราฝึกไปฝึกไปอ่ะ เราก็จะเห็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็จะเห็นด้าน ด้านไหนที่เราต้องพัฒนาเพิ่มอะค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ ไว้พบกันใหม่ในรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้ก็ขอมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ขอมาแบ่งปันดีหนึ่งถึงดียี่สิบเอ็ดนะคะ ก็ถามว่าพิมพ์ได้อะไรไปบ้าง ก็รอบนี้ก็คือได้การพัฒนาอะไรเนาะก็พิมพ์ก็จะได้จะเจอจะบอกว่าอยากจะเจอการท้าทายเนาะการท้าทายก็คือเกี่ยวกับคน โอ้โห หลายคนอยู่นะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือเราจะโกรธเราจะโมโหเราจะบ่นเราจะอะไรทุกอย่างนะคะ แต่ว่าในเมื่อเอ่อทั้งๆที่เราเราฝึกโปรแกรมยี่สิบแปดวันนี้ก็มันทำให้เรามีสติตลอดเวลา การที่เวลาเราจะโมโหหรือเราจะโกรธอะไรเนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในใจเราอะค่ะ มันทำให้เราสะดุ้งนะคะ เออนี่ก็คือพิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่าพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์ปล่อยวางได้ได้ค่ะได้ได้เนาะเออถึงว่าได้เลยแหละค่ะ แล้วก็ทุกเช้าพิมพ์จะสั่งตัวเองว่าตั้งแต่เช้ามาฉันโชคดีตั้งแต่ยังไม่ถึงลืมตาเนาะรู้ไหมคะอาจารย์พิมพ์ก็จะบอกว่าขอบคุณนะอ่าขอบคุณจักรวาลเนาะจักรวาลฉันรู้เลยว่าวันนี้จักรวาลจะมอบอ่า จะอ่าจะจะมอบของขวัญ มาให้ฉันแน่นอนเนาะและทีนี้พิมก็ปล่อยแล้วก็พิมก็จะขอบคุณนู้นขอบคุณนี้นะคะรู้ไหมคะทุกคนเดือนนี้พิมจะได้อะไรเนาะพิมก็จะได้แหวนถึงถึงแม้ว่ามูลค่าจะไม่เยอะนะคะสำหรับพิมก็คือพิมโชคดีนะคะอ่ายังไม่พอนะคะทุกคนคะสิ่งที่พิมไม่เคยคิดไม่เคยฝันพิมก็ได้ความโชคดีเกี่ยวกับเงินอีกนะคะแล้วก็ถามว่าในในการโชคดีนะคะกว่าจะได้นี่ก็คือจะได้จะได้ความโชคดีเนาะก็คือว่าถ้าไทยเหมือนเดิมค่ะถ้าไทยเหมือนเดิมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะ เรารู้สึกว่า ถ้าเรากดไปก็คือมันจะไม่มีประโยชน์อะแต่ว่าเราจะ เราจะเอ่อจะให้ความรักกับเขาเนาะจะให้ความรักกับเขาถึงแม้ว่าเขาจะอะไรยังไงก็ตามเราก็จะเฉยๆเราก็จะอยู่ให้แกไม่รู้ไม่ชี้แล้วไม่ไม่ได้ยินสัก สักนิดหนึ่งดีมันจะดีไหมอ่ะก็คือมันได้ผลนะคะอาจารย์ก็อันนี้ก็คืออันนี้ก็ความโชคดีนะคะรอบนี้แล้วก็ในเอ่อในห้องอะค่ะเหมือนเดิมมาไม่รู้หนังสือนะคะแต่ว่าเวลาพิมพ์อ่านให้อ่าให้ฟังเสร็จแล้วพวกเขาก็จะไปถูกใจค่ะรอบนี้ก็คือจะผ่านห้าคนนะคะแต่ว่าอ่าอันนี้ก็จะต้องฝึกพวกเขาต่อค่ะอ่าอันนี้ก็พิมก็ภูมิใจแล้วก็พิมก็มีความสุขนั่นแหละได้ช่วยผู้คนเนาะอ่าเพราะว่าได้แบ่งปันผู้คนเนาะการให้อะถึงแม้ว่าจะไม่มากรู้สึกมีความสุขนะคะอาจารย์แล้วก็มันมีวันที่ไอ้วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดอะค่ะอาจารย์รู้ไหมคะอ่าเดย์วันที่สิบเอ็ดห้องย่อยหรือไอ้ วันที่สิบเอ็ดนี่ไม่ตรงกับเดือนอันเดือนอะไรนะจำไม่ได้แล้วก็พิมก็จะบอกเขาว่าจะบอกจะบอกจักรวาลอีวันนี้ฉันโชคดีจังเลยเนาะฉันโชคดีจังเลยฉันรู้เลยว่าจักรวาลจะส่งของขวัญชิ้นอย่างมาให้ฉันแน่นอนค่ะแล้วก็พิมก็จะขอบคุณเหมือนเดิมอะค่ะรู้ไหมคะอาจารย์พักเดียวน้องเนี่ยน้องน้องที่แจกแหวนนี่แหละค่ะน้องที่แจกแหวนที่หนูได้มาวันที่อ่าวันที่สิบสองอะค่ะอันนี้พิมก็ได้มาแล้วก็พิมก็ เขาก็แจกเนาะสิบสองอ่าเขาบอกว่าสิบห้าท่านเท่านั้นเนาะหนึ่งในนั้นก็คือพิมก็เขาก็จะมาบอกพิมว่าเนาะพี่อ่าแจกแหวนเพชรนะแหวนแหวนเพชรแท้ด้วยพี่ก็เข้าไปดูเนาะพิมก็คิดในใจว่าถ้าคู่ควรกับพิมอ่าพิมก็อ่าจะได้มาแน่นอนเนาะแต่ว่าจะบอกไว้ไม่ทันเห็นเนาะแต่ว่ามาแหวนเพชรแค่วงเดียวเนาะแหวนเพชรแท้เนาะเออแล้วทีนี้พิมก็ไม่เป็นไรพิมไม่ซีเรียสค่ะอีกพักเดียวเขาก็ลงอีกสิบห้าท่านเนาะสิบห้าท่านเท่านั้นและรู้ไหมคะแหวนที่พิมได้มาสิ่งที่พิมอยากได้มานานนานเหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะได้มาสองวงนะคะอันนี้มันจะมีเพชรหน่อยๆนะคะเนี่ยสองวงค่ะเออพิมก็คิดพิมก็เนี่ยค่ะไอไอมองเห็นไหมคะเนี่ยสวยมากเลยนี่สวยจริงๆเพราะว่าพิมก็ภูมิใจมากแต่ว่ามันจะหลวมกับพิมหน่อยนึงแต่สวยค่ะสำหรับพิมก็พิมก็จะบอกว่าความโชคดีนะคะปาฏิหาริย์เกิดมหัศจรรย์เกิดกับพิมเนาะพิมรู้เลยว่าสิ่งที่พิมปรารถนาอะไรก็ตามถ้าพิมทำจริงๆจังๆถ้าพิมปล่อยวันเนาะสักวันหนึ่งสิ่งที่พิมปรารถนานะพิมได้แน่นอนค่ะอาจารย์พิมก็ได้ผลอ่าเราจะบอกว่าได้ความโชคดีเยอะมากเลยนะคะอาจารย์แล้วก็และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ แม่ค่ะ แม่ไม่เคยส่งอะไรมาให้พิมกินเลย รู้ไหมคะอาจารย์สิ่งที่
สวัสดีค่ะกุ้งนะคะ รอบนี้ก็คือการทำเข้าสู่โปรแกรม Abundance ในรอบที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน แล้วก็อาจารย์กิตแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นพลังบวกให้กันในตลอดระยะเวลาของการเดินทางตลอด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ก็ในรอบนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ในรอบนี้ก็มีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่มากระทบจิตใจเราบ้าง แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกใจฟู แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีพลังค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการฝึกสมาธิทำให้เราสามารถมีสติมากยิ่งขึ้นค่ะ ในรอบนี้สิ่งที่เรียนรู้ใหม่ๆ นั่นก็คือการที่เราจะมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แล้วก็ใช้โอกาสในตรงนั้นในการพัฒนาตัวเราค่ะ ก็ยังมีบ้างในเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอ่อนพลัง แต่ก็มีพี่ๆอย่างอย่างก็ปรึกษาพี่ๆที่มีประสบการณ์เยอะ แล้วก็พี่ๆที่มีประสบในการที่จะมองเหตุการณ์ทำยังไงที่เราจะมองเหตุการณ์เปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ ก็ในรอบนี้กุ้งก็รู้สึกขอบคุณพี่เชอรี่ที่ให้คำแนะนำแล้วก็เป็น guideline ทำให้เราสามารถดึงสติแล้วก็ ดึง ความคิดของเราแล้วก็เป้าหมายของเรากลับคืนมาค่ะ สิ่งที่สังเกตเห็น สิ่งที่สังเกตเห็นในตัวเองนั่นก็คือ เรารู้สึกนิ่งแล้วก็จิตใจของเราเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องกลับมาจริงจังในการที่เราจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นค่ะ ในความประทับใจของรอบนี้กุ้งมีความประทับใจว่า เมื่อเราสร้างสภาพแวดล้อมรอบตัวเราที่เป็นบวก สภาพแวดล้อมของเราที่ดีขึ้น สภาพแวดล้อมในจิตใจของเราที่เป็นบวก สภาพแวดล้อมรอบตัวเราก็จะ ดีขึ้นค่ะ บางครั้งเรามีการไม่เข้าใจกันในที่ทำงานในบ้านในครอบครัวแล้วก็ในตัวเราเอง แต่พอเราสร้างบรรยากาศภายในจิตใจของเราทำให้เรารู้สึกว่าบรรยากาศภายในจิตใจจะเป็นสิ่งที่สะท้อน สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะ สำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทั้งข้างในก็คือมีความรู้สึกว่าในตัวกุ้งเองก็มั่นใจในการที่เราจะรักตัวเราเองมากขึ้นค่ะ บางครั้งที่ผ่านมาเวลาเราเห็นใครที่ยากลำบาก หรือว่าต้องการความช่วยเหลือเราก็จะช่วยโดยที่เราไม่นึกถึงว่าตัวเราเอง ยอมที่จะลำบากเพื่อที่เราจะช่วยเหลือคนอื่น แต่ในตรงนั้นเมื่อเรามั่นใจในการที่เราจะใช้ ตัวเราเองนะคะ มองยึดติดที่ตัวเราเอง ถ้าเรามีความสุขเราก็สามารถที่จะขยายแล้วก็แบ่งปันความสุข แล้วก็การช่วยเหลือให้กับคนอื่นได้ค่ะ ในส่วนของภายนอกก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การงานการเงินความสัมพันธ์ในเรื่องความรัก และในครอบครัวก็ดีขึ้นนะคะ ก็มีบางครั้งที่อารมณ์เราหงุดหงิด อารมณ์เราหลุดไป แต่เราสามารถใช้สมาธิในการที่เราจะดึงสติของเราเข้ามาค่ะ ปัจจุบันนี้กุ้งเองก็ทำงานเป็นผู้จัดการร้านนวดอยู่ที่เมืองคาบาลัสประเทศรัสเซียค่ะ ก็ดูแลหมอนวดทั้งหมดทุกคน แล้วก็แปลช่วยหยิบจับในส่วนที่ reception แล้วก็หมอนวดไม่ได้เข้าใจกัน แล้วก็ หางานให้กับคนไทยที่ต้องการที่จะมาทำงานที่ประเทศรัสเซียค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เราร่วมเดินทางมาด้วยกันตลอด ยี่สิบเอ็ด วัน หวังว่าเราจะได้เจอกันในครั้งต่อๆไปค่ะ ขอบคุณอาจารย์กฤษที่มีโปรแกรมดีๆ ให้เราได้ฝึกฝนหัวใจของเรา ฝึกฝนตัวเรา แล้วก็บรรลุถึงเป้าหมายของเรา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังบวก ที่สำคัญกุ้งเองก็มีรุ่นพี่ที่คอยชี้นำแล้วก็คอยคอยดึงตัวเรากลับเข้ามาให้มีสติแล้วก็ โฟกัสในในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ก็ขอบคุณพี่เชอรี่มากๆนะคะ ที่เป็นโค้ชที่ดีแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ให้เวลาเรามีคำถามเราก็ได้รับคำตอบที่ดี แล้วก็ได้คำตอบในการที่เราจะมองเห็นเส้นทางในการที่เราจะบรรลุถึงเป้าหมายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ twenty-one Day Abundance Challenge นะคะ วันนี้เป็นการส่งการบ้านใน Day ที่ ยี่สิบเอ็ด ดาหวันฝึกมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบ รอบ และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้ส่งการบ้านในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราทำแบบฝึกหัดมาทุกๆวันและทุกๆรอบด้วยความตั้งใจ ทุกๆวันที่มีแบบฝึกหัดมีการบ้านให้ทำก็จะแตกต่างกันทุกๆวัน ในแต่ละวันก็จะทำการบ้านด้วยความเต็มที่กับแบบฝึกหัดในข้อนั้น สิ่งที่ได้รู้สึกว่ารักตัวเองมาก ตั้งใจในการทำแบบฝึกหัดทุกๆวันด้วยความรักตัวเองมากๆ และก็ส่งต่อไปหาผู้อื่น ก็คือห้องย่อยของเราเอง เรารักตัวเองมากแค่ไหน เราอยากจะพัฒนาทุกๆด้าน เราก็ส่งมอบไปให้อย่างเพื่อน ห้องย่อย เพราะว่าเราเป็นผู้ที่รับความปรารถนาดี ความรู้สึกดีมาก่อน เราจึงต้องการที่จะส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับดีๆสิ่งเหล่านั้นไปสู่ห้องย่อยของเรา ห้องย่อยเป็นห้องที่สำคัญมาก สะท้อนความรู้สึกของตัวเรา เราอยากจะได้รับสิ่งใดจากใคร เราก็มอบสิ่งนั้น ไปสู่ห้องย่อย เราได้รับความจริงใจ ได้รับการสนับสนุนที่ดี ให้โอกาสที่ดีจากห้องใหญ่มา แล้วเนี่ยแหละค่ะ เราก็ได้พัฒนามาถึง ห้าสิบ รอบในทุกวันนี้ ก็เพราะว่ามีห้องย่อยเป็นห้องที่คอยฝึกเราทุกสิ่งทุกอย่าง และเราก็จะให้ความรักตัวเองมากๆ โดยเฉพาะแบบฝึกหัดท้ายๆ ให้ความรักให้กับเราได้ทั้งวัน ได้ทุกๆวัน ให้ความหรูหราฟู่ฟ้ากับตัวเองได้ทุกๆวัน เราต้องการพัฒนาในด้านครอบครัว ด้านความสัมพันธ์ เราก็ได้จากการฝึกจากโปรแกรมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อยากจะฝึกไปทุกๆรอบ แล้วถ้าท่านใดมีความสนใจ หรือว่าอยากจะเข้ามาฝึก อย่าช้านะคะ รีบเข้ามาเลย ดูอย่างดาวันนี้ได้รับการพัฒนามา ห้าสิบ รอบ และก็ยังฝึกต่อเนื่องต่อๆไป เพราะว่าในการฝึกเราควรที่จะฝึกอะไรก็แล้วแต่ ทำซ้ำๆให้ดีที่สุด ยิ่งทำซ้ำมาก ทำบ่อยมาก เราก็ยิ่งหนักแน่นมาก จะได้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วพบกันรอบต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทักทายกันครับ กับการแบ่งปันสิ่งดีๆกับการที่เราอยู่ในพื้นที่ดีๆพื้นที่แห่งความสุข พื้นที่แห่งความปลอดภัยแห่งความเป็นไปได้ทุกอย่าง คือพื้นที่ Abundance Challenge ครับผม ตลอด ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา ก็เป็นการตั้งเป้าหมายปลูกเมล็ดพันธุ์ ที่เรามุ่งมั่นตั้งใจไว้ ที่เราปรารถนาให้ขัดเกลาให้มันเป็นแบบที่เราต้องการครับผม ก็สิ่งดีๆใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็คือของผมมีความรู้สึก กับการที่ได้รับการได้เป็นสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบุคคลแวดล้อมที่เข้ามาที่ปรึกษาดีๆในการลงทุนหรือในการวางแผนการตลาดให้กับธุรกิจ ก็มีแต่คนดีๆสิ่งดีเข้ามาตลอดเวลาครับ ก็โชคดีครับตัวผมถ้าเราโชคดีจากภายในสร้างการเป็นไปความรู้สึกนั้น และหลายเรื่องนะครับ ลองทำดูแล้วมันจะมีความสุข และอินกับสิ่งนั้นอย่างอย่างตั้งใจอย่างเต็มใจ เปิดรับโอบรับโอบกอดสิ่งที่สิ่งที่เราปรารถนาเป็นมันครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นจากภายในสู่ภายนอกครับ เมื่อเรามีความรู้สึกสดชื่นสดใส สัมผัสได้รับสิ่งนั้นได้เป็นสิ่งนั้นแล้ว ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณมากๆครับกับกิจกรรมดีๆในรอบที่ เจ็ดสิบสอง เข้าสู่ปีที่ เจ็ด ครับ อย่างฝึกอย่างต่อเนื่องครับผม ขอบคุณดร.กฤษขอบคุณ ดร.Deepak Chopra ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมันนี่ค่ะ ลุงนภาวงพรมค่ะ ได้เข้ามาในคอร์สคลาสนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันแห่งความสุข แห่งความมุ <laughs> แห่งความมั่งคั่งนะคะ ก็ได้เห็น อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วแล้วนะคะ ได้เห็นว่าตัวเราค่ะ มีการพัฒนา ตัวเราเห็นตัวเองมากขึ้น เห็นจุดบกบกพร่อง บกบกพร่อง <laughs> เห็นจุดนะคะ เห็นความมืดของตัวเองทันอารมณ์มากขึ้นค่ะ อันนี้คือจับได้จับตัวเองทันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้ฝึกเราได้พัฒนาตัวเองในในใน ยี่สิบเอ็ด วัน ส่วนความรู้สึกนะคะในการฝึกเนาะก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ เบาโปร่งมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งจากใจจากข้างใน จากข้างในเรามากกว่าเดิม เมื่อก่อนเราจะนึกถึงความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งหมายถึงเงินทองต่างๆนานา แต่ทีนี้มันมันนี่รู้สึกว่าเราได้ความอุดมสมบูรณ์จากใจเราที่มีความเมตตามากขึ้น มีความรักมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ได้ในการฝึกในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนใครที่อยากจะมานั่งสมาธิคลาส ยี่สิบเอ็ด วันแห่งความสุข แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็เชิญชวนเลยค่ะ เป็นคลาสที่ดีมากๆนะคะ ที่แน่ๆฟรีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เลิฟเลิฟ <laughs>
สวัสดีค่ะ ชื่อซันนี่นะคะ รอบนี้นะคะ เป็นรอบที่ สามสิบสี่ ค่ะ ในการฝึก ยี่สิบเอ็ด Day Abundance Challenge นะคะ ขอบคุณ Dr. Deepak Chopra ขอบคุณ Doctor Grit และก็ขอบคุณโค้ชฝนนะคะ ที่แนะนำซันนี่ให้มาฝึกในโปรแกรมนี้ค่ะ รอบ สามสิบสี่ นะคะ มีความ challenge มีความท้าทายอย่างไรนะคะ ทุกรอบมีความท้าทาย มีการเปลี่ยนแปลง และเติบโตยิ่งขึ้น เติบโตทางจิตใจ เติบโตจากภายใน ภายนอกก็มีความสุขนะคะ การที่จะสัมผัสความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ได้ซันนี่เชื่อว่าต้องมาจากภายในค่ะ และวันนี้นะคะ รอบนี้นะคะซันนี่ได้อะไร มีความท้าทายในชีวิตค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต และจะรับมืออย่างไรนะคะ แน่นอนมีความกังวล มีความเครียดบ้างนะคะ แต่อยู่ในโปรแกรมนี้ทำให้กลับเข้ามาอยู่ลมหายใจ กลับมาโฟกัสที่ปัจจุบัน และเชื่อในกลไกของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ว่าทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่าง plan เพื่อซันนี่ค่ะ เพื่อชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพื่อชีวิตที่เป็นไปตามจุดมุ่งหมาย ฉะนั้นความกังวลต่างๆ ทยอยหายไปหายไปจากการฝึกค่ะ ขอบคุณโปรแกรมนี้ ถ้าไม่มีการฝึกซันนี่คงไม่กลับมาหาปัจจุบันนะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ กลับมาอยู่ปัจจุบัน สิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า สิ่งที่ทำตรงอยู่ขณะนั้น ขอบคุณโปรแกรมนี้จริงๆนะคะ ฉะนั้นและการที่ดูแลตัวเองได้ซันนี่ก็ส่งต่อพลังให้ห้องย่อยได้เช่นกันนะคะ มีการเติบโตทุกคนก็พัฒนาในลู่หรือเส้นทางของเขาได้นั่นเองนะคะ ก็รอบนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ไม่หวั่นไหวกับทุกสถานการณ์ แม้จะมีบางครั้งนะคะ ที่หวั่นไหวบ้าง แต่โปรแกรมนี้ทำให้กลับเข้ามาหาตัวเองและปัจจุบันได้นั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการแชร์ ขอบคุณ Doctor กฤษขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนในห้องนี้ และก็ขอบคุณห้องย่อยที่เป็นครูให้กันและกันให้กับซันนี่ค่ะ แล้วเราเจอกันรอบหน้านะคะ ใครที่ยังไม่เคยฝึก ยี่สิบเอ็ด วันสู่ความสุขอุดมสมบูรณ์ แนะนำให้เข้ามาฝึก ฝึกจิตฝึกใจของคุณ และคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ในร่างเดิมค่ะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน เราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ